ที่ต้นกล้านครกูนะครับ เขามีนะ วันนี้ ต้นกล้า ไปรับวัคซีนนะครับ มาจากกรมปศุสัตว์นะครับ วันนี้เราจะทำการหยอดนิวคาสเซิลแล้วก็ทำฝีดาษให้กับไก่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเข็มฝีดาษแล้วก็ เข็มหยอดนิวคาสเซิลนะครับ ไปรับมาจากกรมปศุสัตว์นะครับ อันนี้ไม่ได้ซื้อนะครับ ไปรับมาฟรี ส่วนวัคซีนเราก็ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นนิวคาสเซิลนะครับ นิวคาสเซิล แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นฝีดาษนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะทำฝีดาษแล้วก็หยอดนิวคาสเซิลนะครับ สามารถที่จะไปขอรับที่กรมปศุสัตว์ ของอำเภอนั้นๆได้นะครับ ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ครับ นี่เราจะมาผสมนิวคาสเซิลกันนะครับ อันนี้เป็นตัวยานะครับ ตัวของวัคซีนนะครับ เราก็ดู วันเดือนปีวันผลิตวันหมดอายุนะครับ วัน expire อันนี้ expire วันที่ 7 เดือน 5 2564 นะครับ แสดงว่าเราใช้ได้อีก 4 เดือนนะครับ ตัวนี้สามารถเก็บได้ 4 เดือน ส่วนตัวนี้เป็นน้ำยาผสมนะครับ เป็นน้ำยาผสมวัคซีนเขาเขียนว่า น้ำยาละลายวัคซีนนิวคาสเซิลและหลอดลมอักเสบ ติดต่อในไก่นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการผสมกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็แกะ ฝา แอมก่อนนะครับ มันจะเป็นแอมยามานะครับ แบบนี้ แกะ ปึ๊บ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเตรียมสลิงกับเข็มนะครับ ตัวนี้เข็มดูดนะครับ เข็มเบอร์ 18 นะครับ อันนี้ก็ปศุสัตว์ให้มาเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ซื้ออะไรเลย ให้เราไปติดต่อนะครับ ที่กรมปศุสัตว์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงไก่อยู่นะครับ แล้วอยากทำวัคซีนนะครับ นิวคาสเซิลดีนะครับ เราจะทำการดูด นะครับ น้ำยาละลายเข้าไปก่อน ดูดออกมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ในการดูด น้ำยานะครับ เทคนิคง่ายๆครับ ดึง syringe ลงมานะครับ สมมุติว่าเราจะดูดเอา2 cc นะครับ อันนี้เป็น syringe 3 cc ดูดออกมา เราก็ดึงลงมา ประมาณนะ 2.5 cc นะครับ เดี๋ยวต้นกล้าจะเอา 2.5 cc ดึง syringe ให้แอร์เข้าไปใน syringe นะครับ หลังจากนั้นเราเสียบเข้าไปในแอมตัวยานะครับปึ๊บ แล้วก็ปล่อยตัวนี้เข้าไปนะครับ ปล่อยแอร์เข้าไปปึ๊บนะครับ แล้วก็ปล่อย syringe ออกเลยครับ มันก็จะดูดขึ้นมาเป็นโดยอัตโนมัตินะครับ นี่ครับ ดูดขึ้นมาแล้วก็ได้ 2.5 cc นะครับ ตามที่เราจะใช้ปึ๊บ แล้วก็ผสมนะครับทำการผสม ปึ๊บ พอเราเสียบเข้าไปอ่ะ หลอดสุญญากาศมันก็จะดูดเอาไอตัว น้ำยาในสลิงเลยอัตโนมัติเลยนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ทำการเขย่า ละลายนะครับ
อย่าขอไปโดนหลายเด้อเดี๋ยวขอไก่เดี๋ยวมันเป็นอย่างอื่นเนี่ย
ทำการละลายนิดนึงครับ เสร็จแล้ว ปึ๊บ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะทำการดูดตัวยาตัวนี้นะครับ มาผสมกับตัวนี้นะครับ กับน้ำยาละลายที่เหลืออยู่นะครับ ดูดออกนะครับ แล้วก็ เสียบฉีดเข้าไป เหลืออยู่เราดูดออกมาให้หมดเลยนะครับ ทำการดูดมาให้หมดเลย เนี่ยหมดแล้วครับ เราก็ ฉีดเข้าไป แล้วก็เขย่าอีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการหยอดนะครับ เมื่อเราผสมเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นหลอดสำหรับหยอด นิวคาสเซิลนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นรูเข็มเหมือนกับเข็ม เติมลมพวก ฟุตบอลวอลเลย์บอลอะไรเงี้ยครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเข็ม เป็นปากเข็มนะครับใช้สำหรับแทงเข้าไปในตัวของตัวจุกยานี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ เลยนะครับ อันนี้เป็นลูกไก่แจ้นะครับ เป็นลูกไก่แจ้ อายุ1 เดือนนะครับ ปกติตอนเด็กๆเราก็หยอดได้นะครับ แต่นี่ ต้นกล้าเพิ่งได้ไปรับมา เพิ่งไปรับจากปศุสัตว์มานะครับ อันนี้ป้องกันพวกตาบวม เนี่ยฮะ เราก็หยอดข้างละ2 หยดนะครับ2 หยด หยดเข้าไปเลย หนึ่งข้างแล้วนะครับ ข้างหนึ่งลูก ช่วงนี้เข้าฤดูหนาวนะครับ ไก่ก็จะมี อาการ เป็นหวัดเป็นไข้ ตาบวมนะครับ เราก็ทำวัคซีนเอาไว้ป้องกัน นะครับ ลดการสูญเสียไก่ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการป้องกันด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าไก่เราเริ่ม ตาบวมหรือเป็นโรคนะครับ ทางเดินหายใจระบบการเดินหายใจนี่ มันจะติดกันได้ง่ายนะครับ ถ้าติดนี่ก็คือจะติดกันทั้งเล้าเลยนะครับ เงียบเงียบเงียบ ตัวนี้ลืมตาไม่ขึ้นเลย เนี่ยฝีดาษต้องทำฝีดาษด้วยอย่างตัวนี้ครับ เนี่ยครับเป็นฝีดาษ นะครับ ที่ใบหน้าครับเราต้องทำฝีดาษไปด้วยเดี๋ยวจะคลิปต่อไปเราจะพาทำฝีดาษไก่นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมนะครับ ทำฝีดาษไก่ ตอนนี้เราหยอดนิวคาสเซิลไปก่อน ใส่จมูกด้วยก็ได้นะครับครับ นี่ ตัวนี้อาการหนักน่าเป็นห่วง <laughs> ชุบ เป็นลูกไก่แจ้นะครับ ลูกไก่แจ้ กำลังน่ารัก หยอดก่อนครับคนเก่ง หยอดสองข้างนะครับข้างละ2หยดนะครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ของเรานะครับ เราหยอดข้างละ2หยดนะครับ เพิ่งได้1หยด <laughs> ขออีก1หยดลูก เก่งจังเลยเนี่ย โอ้ย อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งข้างหนึ่งครับคนเก่ง ไม่เก่งจังเลยเนี่ยเด็กน้อยอ้าว อีกหยดนึงอีกหยดนึง เด็กชายเก่งมากเลยนะครับเสร็จแล้ว สีขาวนะครับ ตัวโตเราจะใส่2หยดเหมือนกันนะครับ โอเค โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ แนะนำวิธีนะครับการ ให้วัคซีนหยอดวัคซีน นิวคาสเซิลนะครับสำหรับไก่เพื่อเป็นการป้องกัน โรคต่างๆนะครับพวกหวัดพวกอะไรพวกนี้นะครับ หลอดลมอักเสบด้วยนะครับ ก็สำหรับ เพื่อนๆนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ขอฝากให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับ ต้นกล้านครกู่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ